ประเทศชาติ ก็คือบ้าน แบ่งเป็น พื้นที่ต่างๆสังคมต่างๆ ก็ลงมาอยู่ที่พื้นฐานคือครอบครัวและลงมาอยู่ที่ตนเอง บ้านเมืองของเรา ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต ก็เหมือนกับ ที่ผ่านมา ผู้ใหญ่รุ่นก่อนเขาก็พูด อย่างข้าพเจ้าก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเคยเรียนรู้ ลองถูกลองผิดต่างๆมามากแต่ผู้ใหญ่เขาก็แนะนำ เขาก็ชี้แนะ แล้วเขาก็พูดแบบนี้ว่าอีกหน่อย อนาคต ของชาติบ้านเมืองหรือของครอบครัว เอาแค่ครอบครัวอีกหน่อย เราก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกหน่อยเราก็จะแยกครอบครัวไปสร้างครอบครัว อนาคตอยู่ที่พวกเรา ประเทศชาติบ้านเมืองมีความสุขมีความ มั่นคงก็อยู่ที่พวกเรา เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่ถูก สำคัญ ถ้าเรารู้ อยากรู้อะไรมันถูกมันผิดมันก็มีตัวอย่าง ซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กันคนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลังไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมาความต่อเนื่อง เนี่ยอย่างที่มาเนี่ย ก็นั่งรถมา ลงจากรถ มานั่งที่นี่มีรายการต่างๆก็คือความต่อเนื่องความเป็นมาชีวิตของเราเนี่ยความก็มีความต่อเนื่องความเป็นมา ถ้าเรา ศึกษา ประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดี เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดี อะไรเป็นประโยชน์อะไรมันไม่ดี เพราะว่า มันมีของดี มันก็มีของไม่ดีมันมีของถูกมันก็มีของผิด ก็สำคัญที่เราจะเปิดใจศึกษาว่าอะไรมันถูก อะไรมันผิดอะไรมันเป็นประโยชน์อะไรมันไร้ประโยชน์ แต่อย่างที่บอกว่าประวัติศาสตร์ก็มีทั้งของที่มันเลวชั่วร้าย แล้วก็มีทั้งของที่ดี แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาบทเรียนมาใช้ แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เพราะเราคืออนาคต ประวัติศาสตร์มาปัจจุบัน ปัจจุบันก็คืออนาคต ปัจจุบันถือไมโครโฟนพูดกับเราอยู่ เอาวาง นี่ก็เป็นอดีตแล้ว เคยถืออยู่ปัจจุบันไม่ได้ถือ อนาคตจะจับมาจับขึ้นมาอีกก็เป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันกรรมสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เพราะว่าที่ทำอยู่นี่ก็จะได้ผล อย่างเช่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจหาความรู้ ตั้งใจ หาเหตุผลว่าอะไรมันถูกอะไรมัน จะดีต่อส่วนรวม มันก็จะมีผลดีต่ออนาคต ถ้าเราไม่เรียน เราเที่ยวอย่างเดียวหรือเราไปฟังอะไรที่มันไม่ถูกต้อง โดยไม่คิดพิจารณาว่าอะไรมันถูกไม่ถูกแล้วเราก็ออกนอกลู่นอกทางกว่าจะกลับเข้าลู่เข้า ลู่ เข้าทางมันก็เสียเวลาไป เพราะฉะนั้นปัจจุบัน ก็คือ เป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตดี อนาคตดีของพวกเราเริ่มต้นจากตัวเองก่อนว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักหมู่คณะรักครอบครัวรักหมู่คณะ หาความรู้ ประสบการณ์ ทั้งวิชาการ ทั้ง ทักษะความ สามารถต่างๆงานอดิเรกดนตรี ภาษาหรือสิ่งที่น่าจะทำอีกตั้งเยอะแยะ แล้วก็เน้นในทีเรียนประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรียนอ่ะ อ่านประวัติศาสตร์กันบ้าง เพื่อให้รู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไงถ้าเผื่ออยากได้ประสบการณ์เรียนรัฐก็คือศึกษา ประวัติศาสตร์ความเป็นมา มากๆแล้วเราก็จะได้เรียนรัฐ ก็จะบอกอ๋อทำไมไอ้นี่สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ปัจจุบันเราจะทำยังไงให้เรามีความรู้มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่จะรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง อย่างน้อยพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จก็เป็นกำลังใจให้